ข่าววันนี้กับมาดีสุรินทร์วันอังคารที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา นางวิลาวรรณ์ แสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ พร้อมด้วยข้าราชการ พนักงาน สำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์ ร่วมกิจกรรมจิตอาสา พัฒนาทำความสะอาด และปรับปรุงภูมิทัศน์ ศูนย์พักพิงชั่วคราว โดยมีนายวีรชัยประเสริฐโส รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ เป็นประธานในกิจกรรมครั้งนี้ และในเวลาเดียวกันนางวิลาวรรณ์ แสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ มอบหมายให้นายจีรศักดิ์อุราสาย ผู้อำนวยการกลุ่มวิชาการสถิติและวางแผน พร้อมด้วยพนักงานและเจ้าหน้าที่สำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์ จัดการอบรมโครงการส่งเสริมและสนับสนุนการขับเคลื่อนการพัฒนาดิจิทัลในระดับจังหวัด ณ ห้องประชุมศูนย์ดิจิทัลโรงเรียนสุรินทร์ราชมงคลโดยมีนายธีรวัฒน์ สุรสร ผู้อำนวยการโรงเรียนสุรินทร์ราชมงคล เป็นประธานเปิดการอบรมดังกล่าว จากนั้นเวลา สิบหกนาฬิกา นางวิลาวรรณ์ แสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ ร่วมกับบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติ จำกัด สาขาสุรินทร์ สังกัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ได้มอบน้ำดื่ม สิ่งของอุปโภคบริโภค ยารักษาโรค และสิ่งของที่จำเป็นให้กับเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง ซึ่งรักษาความปลอดภัยตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมขวัญและกำลังใจแก่กำลังพลผู้ปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติอย่างเข้มแข็ง ตลอดจนประชาชนที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ ณ ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์